สวัสดีครับสวัสดีครับชาวโซเชียลครับเจอกับผมหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีครับกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับนิสสันนาวาร่าใหม่ King Cab SL นะครับราคา 69,000 บาทนะครับก็คันนี้มีเจ้าของแล้วก็คือน้องนุชกับน้องสัญญานะครับผมบอกเลยว่าคู่นี้กว่าจะได้รถคันนี้มาเป็นรถใช้งานแล้วเป็นรถคู่กาย เป็นรถที่พวกเขามีความตั้งใจและอยากจะได้ครอบครองในที่สุดเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้เรียบร้อยยินดีด้วยทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้นะครับไปเตรียมส่งมอบให้น้องนะครับก็มีการติดตั้งทั้งฟิล์ม liner กันชนอะไรต่างๆนะครับแล้วเราจะเอาไปส่งมอบที่จังหวัดราชบุรีกันเลยเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมา จุดที่ จะเลี้ยวขวานะครับไปจังหวัดราชบุรีเลี้ยวซ้ายก็ นู่นเลยใต้นะครับทางใต้เลย ตอนนี้ก็ เวลา 9:33 นะครับคาดว่า ลูกค้า นั่งอีก1 ชั่วโมงจะถึงนะครับเพราะว่า ไกลพอสมควร ก็ เจอกันครับผม ก็มาถึงแล้วครับ เจ้าของรถยืนเท่ๆอยู่ ซื้อเลยงวดนี้